เกาะข้างทางนะครับ อ่อนนะฮะ ใหญ่นะครับ โน่นอีกหลังนะฮะ ผึ้งลงเยอะครับผม ใหญ่ทั้งสองรังนะครับ แต่อ่อนนะฮะ ขี่ดูไปเรื่อยนะฮะ จนมาเจออีกหลังนะครับ ต้นยูคาครับข้างทางนะฮะ หลังใหญ่ครับ แต่อ่อนอีกแล้วนะครับ เสียดายนะฮะ เพิ่งมาจับนะครับ วันสองวันนี้เองนะครับ ตัวออกเต็มรังแบบนี้อ่อนนะครับ ออกหากินนะฮะ จากหลังนี้ยังไม่พอใจนะครับ พอจะคล่อมรถสตาร์ทแค่นั้นนะฮะ นี่อีกหลังเลยนะฮะ โอ้โหเพิ่งมาเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ หลงเยอะครับผึ้งบ้านผมนะฮะ แต่อ่อนนะครับ ต่ำๆทั้งนั้นนะช่วงนี้ครับ หลังพอได้เหมือนกันนะครับ แต่อ่อน เสียงขู่แล้วนะฮะ มัวมาเล่นกับมันมันขู่นะครับ หลงเยอะครับผม ลุยครับผม เห็นรังนึงนะฮะ เมื่อกี้ตรงนู้นรังเล็กนะครับ เอานี่ก็รังเล็กนะครับ ตีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้รังเดียวนะฮะ ไม่ไหวนะครับ ผึ้งต่อยไม่กลัวเลยนะครับ นี่นะครับ กลัวเจ้าตัวนี้นะฮะ เต็มเลยนะครับ มันไม่บินนะครับ มดแดงอะนะฮะ มุ่นนะครับ เต็มคอเลยนะครับ นี่เลยนะฮะ ไม่ไหวครับ ก็เลยต้องพอเลยนะฮะอีกรังนึงแก่นะฮะเพราะผมเห็นไว้ก่อนแล้วนะครับก่อนที่รังที่ผมตีจะมาจับนะครับ ก็เลยโอเคมันมีมดแดงเต็มเลยนะฮะเลยเอารังเดียวนะก็คุ้มอยู่นะฮะ ไม่โหดครับแต่เล้าใจนะวันนี้ ได้ตัวอ่อนเยอะนะน้ำ2 ขวดได้นะครับ มดแดงเยอะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวไปข้างหน้ากันต่อนะครับ